ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ดังนะอ้าวโอเคนะครับ <laughs> แซวเล่นนะ ต่อไป อ้าวโอเค ลัคนาราศีธนูมาแล้วครับลัคนาราศีธนู ลัคนาราศีธนูมาแล้วครับ นะนี่ใครเนี่ยคุณสุวิตราเขาบอก FC รักอาจารย์ทุกคนค่ะอ๋อผมแซวเล่นผมรู้แล้วล่ะนะเอาเมื่อกี้ใครที่พิมพ์ว่าผมว่าประตูดังหรือฉี่ดังนะใครที่พิมพ์ว่าผมเมื่อกี้ ผมขอแช่งนะ ขอให้ ถูกหวยทุกคนเลย นะงวดเนี้ยใครที่เมื่อกี้พิมพ์ว่าผมว่าประตูดังหรือผมฉี่ดังนะผมแช่งจริง ขอให้ถูกหวยทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายหรือว่าลอตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้ถูกหวยทุกคนเลยนะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวทักทายคนนี้ก่อนมาแล้วพระเอกของงาน พระเอกตัวจริงศิษย์หลวงปู่เข็มวัดโพไซดอนสวัสดีครับอาจารย์ที่รักของกระผมมาช้าแต่มานะแล้วก็แฮ่แฮ่นะครับ นะอ้าว นะครับอ้าวต่อไป นะ ชาวลัคนาราศีธนูนะลัคนาราศีธนู นะถามว่าดาวศุกร์กับดาวพุธที่มีการสลับเรือนตรงนี้นั้น ส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวลัคนาราศีธนู นะ ต้องบอกว่า นะต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีธนูอะไรเนี่ยเขาชอบแหย่แซวเล่นมั้งคะรู้แล้วเขารู้แล้วไม่มีใครเขาว่าอะไรกันเหรอครับ นะมินนี่ เพิ่งตื่นนะต่อไปนะ ลัคนาราศีธนูนะครับชาวลัคนาราศีธนูนั้นดาวศุกร์ที่มีการสลับเรือนกับดาวพุธนั้น เป็นการสลับเรือนที่นะครับระหว่างเรือนอริ นะกับเรือนปัตตนิเรือนคู่ครอง สลับเรือนระหว่างเรือนอาริกับเรือนปัตตนิเรือนคู่ครอง แต่ประเด็นคือ ดาวศุกร์นั้น ไปเล็งลัคนาราศีธนู นะครับมีผลทั้งผลดีและผลเสีย ผลดีก็คือ ศุกร์ที่ไปเล็งลัคนั้น นะครับดาวศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์มันส่งผลดีมากในเรื่องของการเงิน นะ ส่งผลดีมากในเรื่องของการเงินเพราะดาวศุกร์นั้น มันมาจากเรือนลาภะด้วย นะครับเรือนลาภะด้วย นั่นหมายความว่า ชาวลัคนาราศีธนูเดี๋ยวศุกร์จะย้าย31พฤษภา นะไปอยู่ที่ เลงลัคนาราศีธนูไปอยู่ที่มิถุน อยู่ไปถึง24 25มิถุนา นะ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้น การเงินจะดีมาก มีเงินยิบย่อยอะไรไม่รู้เข้ามาเยอะไปหมด นะครับเป็นช่วงที่ดีมาก แต่ไอ้ศุกร์ที่เล็งลักนั้นก็ดันหาเป็นพินทุบาทด้วยเขาเรียกศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ไปอยู่ในเรือนปัตตนิ นะครับ ชาวธนูเนี่ยมีเสน่ห์นะบอกให้เลย แต่เสน่ห์ในการสลับเรือนระหว่าง ศุกร์กับพุธตรงนี้เป็นเสน่ห์ที่คุณก็ต้องแอบระวังอยู่เหมือนกัน นะครับไม่ว่าใครจะมาคบหากับคุณ ไม่ว่าคุณจะคบหากับใคร ขอให้ดูให้ดี นะครับมันจะเอาเรื่องจุกจิกใจมาให้คุณหรือเปล่า นะครับหรือชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีคนที่มีเจ้าของแล้ว พูดง่ายๆคือมันมีอาจจะมีผัวอยู่แล้วนั่นแหละหรือมันมีเมียอยู่แล้วนั่นแหละแอบมาชอบคุณก็ได้ นี่แหละครับคือศุกร์ที่เป็นพินทุบาทคืออีกภาคหนึ่งที่เป็นพินทุบาท นะครับแต่ถ้าพูดเรื่องการเงินแล้วฉลุย นะครับ ฉะนั้นให้ชาวลัคนาธนูได้รู้ไว้เลยว่า ตั้งใจทำมาหาแดกเถอะ เข้าใจไหมเล่า ตั้งใจทำมาหาแดกเถอะนะดาวลาภะมะเร็งรักเนี่ยอย่าไปยุ่งไอ้เรื่องรักๆใคร่ๆมากใครจะมาชอบจะอะไรก็ช่างโคตรแม่งนะฮะพยายามตั้งใจทำมาหากินเถอะ เพราะดาวมันเดินดี นะแต่สลับเรือนเนี่ยมันสลับเรือนโทษนะฮะสลับเรือนทำไมถึงเสียงเหนือเนี่ยสลับเรือนระหว่างดาวพุธกับดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิกับเรือนอาริ นะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนู นะ บอกให้ฟังกันชัดๆแบบนี้แหละ นะครับนะทักเพื่อนๆหน่อยคุณสมชาย ตุนไปยังคะไม่เคยทักอาจารย์เลยฟังตลอดแม่นจนน่ากลัว ไอ้ที่น่ากลัวนี่คือ ที่ดูดวงหรือว่ากลัวปากผมที่น่ากลัวเนี่ย <laughs> นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ นะชาวลัคนาราศีธนูนะผมได้บอกให้ฟังไปแล้ว ก็สบายใจกันได้แต่ก็เรื่องที่ต้องระวังก็ระวังนิดนึงนะ นะฮะต้องบอกให้ฟังกันให้ชัดๆแบบนี้แหละ นะครับ ตอนนี้ผู้ชมทะลุ 1,200 แล้วนะครับอ้าวทะลุ 1,200 แล้วจ้า อะไรเนี่ยแฟนปากหมา มันก็ไปบอกแฟนมันดีมาบอกอะไรในนี้ว่าอยู่ดีก็แฟนปากหมา แล้วใครก็จะไปรู้กับเธอว่าแฟนเธอปากหมา นึกจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์แม่งมางั้นแหละแฟนปากหมาแฟนปากหมาก็พิมพ์ขึ้นมาเฉยๆนะ งงเว้ยเฮ้ย งง นี่คุณอัญชลีเขาพิมพ์ขึ้นมาแล้วนะครับซินแสหมิงมีกลุ่มปิดใน Facebook ชื่อ FC ซินแสหมิงของเบ้งเมืองไทยเนี่ยเห็นไหมเขาพิมพ์ขึ้นมาให้แล้ว นะครับนี่คุณอัญชลีก็พิมพ์ขึ้นมาให้แล้วขอบคุณคุณอัญชลีมากนะ ด้วยอานิสงส์นี้ที่พิมพ์ขึ้นมานะครับว่ากลุ่มปิดชื่อ FC ซินแสหมิงของเบ้งเมืองไทยขอให้คุณอัญชลีมีโชคดีเงินทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับสาธุ นี่เขาพิมพ์ขึ้นมาให้แล้วนะ FC ซินแสหมิงของเบ้งเมืองไทยชื่อกลุ่มปิดผมนะครับ คุณสิทธิ์หลวงปู่เข็มบอกว่าวันนี้ผู้ชมทะลุเป้าเลยครับ นั่นน่ะสิหลวงปู่เข็มเข้ามาเนี่ยแหละนะผู้ชมก็ตามมากันเยอะเหมือนกับหลวงปู่เข็มนี่ก็นำโชคเข้ามานะสู่เพื่อนๆนะสู่ซินแสหมิงด้วยก็ขอให้เฮงๆนะหลวงปู่เข็มนะ แล้วก็อย่าซ่าให้มันมากนักล่ะชอบพิมพ์กัดคนนู้นคนนี้เขาเนี่ย <laughs> อย่าเล่นนะหลวงปู่เข็มนะ อ้าวนะครับนะ ต่อไปนะจากลัคนาราศี ธนูแล้วนะครับจะเป็นลัคนาราศีอะไรหลวงปู่เข็มไม่ได้พิมพ์กัดใครก็หรอกแต่คนเนี่ยเขาชอบมาอามหลวงปู่เข็ม เพราะหลวงปู่เข็มเป็นคนตลก นะ อะไรเนี่ย อะไรวะ ถ้าเปลี่ยนกลุ่ม ปิดเป็นกลุ่มลับได้ครับ กลุ่มอะไรกลุ่มปิดกลุ่มลับอะไรพิมพ์ตกตัวอักษรมาวะ อ้าว อะไรเนี่ยเมาน้ำแข็งเหรอหลวงปู่เข็ม
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล